สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายการความรู้คู่บ้านกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม และอยู่กับดิฉันขวัญจุฑาแดงคงแก้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือการยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรา 20 ตรีทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนี้นะคะเป็นภาษาไทยก็คือระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม หรือระบบ COS นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมต้องเข้าไปสมัครในระบบซะก่อน วิธีการสมัครนะคะ คุณผู้ชมสามารถศึกษาได้จาก Google เลย หรืออาจจะไปขอให้เจ้าหน้าที่ศาลช่วยสมัครให้ก็ได้นะคะ เมื่อสมัครแล้วคุณผู้ชมเข้าไปในหัวข้อ ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ ทั้งของคุณผู้ชมเอง แล้วก็ผู้ที่คุณผู้ชมต้องการจะเจรจาไกล่เกลี่ยด้วยนะคะ เมื่อยื่นคำร้องแล้วศาลก็จะสั่งผ่านทางระบบ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีหนังสือเชิญชวนไปยังอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ผ่านทางระบบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยที่คุณผู้ชมจะต้องมีนะคะ นั่นก็คืออีเมลของทั้งคุณผู้ชมเองและของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีอีเมลก็จะ สมัครไม่สำเร็จนะคะ แต่ก็อาจจะต้องไปใช้วิธียื่นคำร้องในวิธีอื่นนะคะ ก็ยื่นเป็นคำร้องเป็นกระดาษไป หรืออาจจะยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่เหมาะนะคะสำหรับ ประชาชนที่อยู่ห่างไกลหรือว่ายังไม่เข้าถึงเทคโนโลยี แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์สัญญาณอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เลือกวิธีที่คุณผู้ชมสะดวกที่สุดนะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ